นี่ครับ มาถึงวัดเรียบร้อยครับ แห่เทียนพรรษาปีนี้ ของวัดบ้านกรวด แห่จากหลาย
มือกลองยังโสดอยู่นะครับ ชื่อเฟซบอยบอย แอดมาได้นะ เคยถึงจอ
รับขอบคุณอย่างแรงครับ ปีนี้นะครับ ทีมงานจากบุญหลายนะครับ มาช่วยร่วมแห่เทียนพรรษาของวัดบ้านกรวดนะครับ วันนี้มากๆ เลยครับ ทีมงาน ก็อย่าลืมนะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ